วันนี้เรามาฝึกทำข้อสอบวิชาวิธีพิจารณาความแพ่งของผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็กกันสักหนึ่งข้อนะคะ ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบที่สอบเมื่อปี 2557 นะคะ ดูแล้วน่าสนใจเลยทีเดียวอะสูตรเดิมของเราสักนิดนึง อ่านคำถามก่อนว่าเขาถามว่าอะไร ให้วินิจฉัยว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ชอบหรือไม่ เดี๋ยวค่อยกลับไปดูข้อเท็จจริงกัน ว่าตามปัญหาเนี่ยศาลอุทธรณ์เนี่ยเขามีคำพิพากษาว่าอะไรนะคะดูเลย โจทก์ในฐานะผู้เช่าห้องพิพาทมอบอำนาจให้นายเอกฟ้องและดำเนินคดีขับไล่จำเลยและบริวารออกจากห้องพิพาท โจทก์ไปมอบอำนาจเนาะการมอบอำนาจให้ฟ้องคดีแทนเนี่ยทำได้นะคะ โดย ในใบมอบอำนาจเนี่ยก็ให้อำนาจในการแต่งตั้งตัวแทนช่วงคนเดียวหรือหลายคนเพื่อกระทำการแทนได้นะโอเคในใบมอบอำนาจมอบอำนาจให้นายเอกฟ้องและดำเนินคดีนะคะแล้วก็ให้นายเอกเนี่ยมีอำนาจแต่งตั้งตัวแทนช่วงคนเดียวหรือหลายคนเพื่อกระทำการแทนได้เนาะนายเอกก็ได้ไปมอบอำนาจช่วงให้นายโทเนี่ยฟ้องและดำเนินคดีแทนนะคะและดันไปมอบว่าให้นายโทเนี่ยมีอำนาจแต่งตั้งตัวแทนช่วงเพื่อกระทำการอีกต่อหนึ่งได้นะ อยากให้เอะตรงนี้นะอยากให้เอะตรงนี้ว่านายเอกอะไปมอบอำนาจ ให้นายโทเนี่ยมอบอำนาจช่วงได้ อันนี้มันเอะหรือเปล่าเนาะนายโทเขาก็ ไปมอบอำนาจช่วงให้นายตรีฟ้องและก็ดำเนินคดีแทนอีกต่อหนึ่งนะคะ ต่อมาในจำเลยก็ให้การต่อสู้คดีก็ขอให้ยกฟ้องโดยไม่ได้ต่อสู้ประเด็นเกี่ยวกับการมอบอำนาจให้ฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีแทนโจทก์นะคะต่อสู้ให้ยกฟ้องแหละแต่ไม่ได้ต่อสู้ในประเด็นเรื่องการมอบอำนาจนะระหว่างพิจารณาเนี่ยโจทก์ก็ได้ยื่นคำร้องขอให้หมายเรียกนายจัตวาซึ่งเป็นเจ้าของห้องพิพาทเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมเนาะเพื่อให้วินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะคะโจทก์ร่วมก็ยื่นคำร้องขอให้โจทก์ร่วมก็คือไอ้นายจัตวาเนี่ยขอให้บังคับจำเลยขนย้ายทรัพย์สินแล้วก็บริวารแล้วก็ส่งมอบห้องพิพาทคืนแก่โจทก์ในสภาพเรียบร้อยแล้วก็ห้ามจำเลยและบริวารเข้าเกี่ยวข้องกับห้องพิพาทของโจทก์ร่วมอีกเนาะ ลองนึกก่อนโจทก์มีคำร้องขอให้ศาลมีหมายเรียกนายจัตวาเข้าเป็นโจทก์ร่วมเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงการร้องสอดเนาะร้องสอดภาคไม่สมัครใจเนี่ยก็จะอยู่ใน57อนุมาตรา3นะคะซึ่งผลของมาตราเนี้ย ก็จะอยู่ใน มาตรา57เดี๋ยวขอโทษนะวรรคหนึ่ง เอ้ยขอโทษนะคะมาตรา58วรรคหนึ่งเนาะ ทีนี้ศาลชั้นต้นก็พิจารณาแล้วพิพากษาให้ขับไล่จำเลยแล้วก็บริวารออกจากห้องพิพาทจำเลยก็อุทธรณ์เนาะศาลอุทธรณ์เนี่ยเขาก็พิพากษากลับ ยกฟ้องเลยนะเราเจอในจุดที่ คำถามเขาถามแหละ โดยวินิจฉัยว่าการมอบอำนาจให้ฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีแทนโจทก์เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องแล้วเนี่ย โจทก์ ร่วม ก็ไม่มีอำนาจฟ้องตามคดีส่วนของโจทก์ด้วยนะคะเขาศาลอุทธรณ์ท่านพิพากษาอยู่2ประเด็นก็คือโจทก์เนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องนะแล้วก็โจทก์ร่วมก็ไม่มีอำนาจฟ้องด้วยนะคะทีเนี้ยพอ ศาลอุทธรณ์พิพากษา2ประเด็นเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราก็ควรจะตอบให้หมด2ประเด็นนี้นะมาดูธงคำตอบกันเลยนะคะอย่างที่บอกให้เอกตอนแรกนะหนังสือมอบอำนาจโจทก์เนี่ยที่มอบอำนาจให้นายเอกเนี่ย ดำเนินคดีแทนแล้วก็ให้อำนาจแต่งตั้งตัวแทนช่วงคนเดียวหรือหลายคนเพื่อกระทำการแทนได้นะคะนายเอกเนี่ยเขามีอำนาจเฉพาะการทำการแทนหรือแต่งตั้งตัวแทนช่วงเพื่อกระทำการแทนโจทก์เนาะ ดังนั้นเนี่ยตามข้อเท็จจริงตามปัญหานายเอกอ่ะเขาดันไปมอบอำนาจให้นายโทไปแต่งตั้งตัวแทนช่วงอีกทอดหนึ่งเนาะซึ่งจะเห็นได้ว่าการมอบอำนาจให้นายโทเนี่ยไปแต่งตั้งตัวแทนช่วงอีกทอดหนึ่งนะมันเป็นการกระทำนอกขอบอำนาจที่ตัวโจทก์เขาระบุเอาไว้นะคะจึงทำให้นายตรีเนี่ยไม่มีอำนาจฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีแทนโจทก์เนาะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องอำนาจฟ้องเนี่ยเป็นปัญหาเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะแม้จำเลยไม่ได้ยกขึ้นอ้างไว้ในคำให้การศาลอุทธรณ์ก็มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองนะตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา142อนุมาตรา5นะในส่วนโจทก์เนี่ยที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องโจทก์ในส่วนเนี่ยจึงชอบแล้วนะคะทีนี้เราอย่าลืมประเด็นเรื่องโจทก์ร่วมนะ สำหรับกรณีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาว่าโจทก์ร่วมไม่มีอำนาจฟ้องนะคะ เราอย่าลืมเรื่องการร้องสอดนะการร้องสอดที่เป็นการเชื้อเชิญเข้ามาในคดีโดยที่เขาไม่ได้เต็มใจนะหรือเต็มใจหรือไม่ก็ตาม มันเป็นไปตามมาตรา57อนุมาตรา3นะคะการที่โจทก์ร่วมเข้าเป็นโจทก์เพราะโจทก์ขอให้ศาลชั้นต้นมีหมายเรียก โจทก์ร่วม เข้ามาในคดีนะ เป็นการร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา57อนุมาตรา3นะคะผลของ57อนุมาตรา3จะอยู่ในมาตรา58วรรค1เนาะโจทก์ร่วมเนี่ยก็จะเสมือนว่าตนได้ฟ้องจำเลยเป็นคดีเรื่องใหม่นะคะหาใช่เป็นการร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา57อนุมาตรา2ซึ่งจะห้ามโจทก์ร่วมใช้สิทธิ์อย่างอื่น นอกจากที่โจทก์เดิมมีอยู่นะคะดังนั้นเนี่ย โจทก์ร่วมที่เข้ามาตามมาตรา57อนุมาตรา3และผลคือ58วรรค1เนี่ยแม้ฟ้องเดิมเนี่ยโจทก์จะไม่มีอำนาจฟ้องนะแต่ โจทก์ร่วมที่โดนเรียกเข้ามาเนี่ยก็เสมือนถูกฟ้องเป็นคดีเรื่องใหม่นะคะดังนั้นเนี่ยโจทก์จึงมีอำนาจฟ้องเนาะ ด้วยผลของมาตรา58ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องในส่วนคดีของโจทก์ร่วมโดยเห็น ว่า โจทก์ร่วมไม่มีอำนาจฟ้องตามคดีส่วนของโจทก์เนี่ยจึงไม่ชอบนะคะ ผลของมาตรา 58 เนี่ยมันก็คือต่างคนต่างเป็นคดีแยกกันออกไปเลยเนาะเขาโดนเรียกเข้ามา มาตรา 58 วรรคหนึ่งก็คือ เสมือนว่าถูกฟ้องหรือว่าฟ้องเป็น คดีใหม่เลยเนาะก็มีอำนาจนำสืบพยานหลักฐานอะไรก็ว่าไปนะคะโอเคข้อเนี้ย ข้อสังเกตที่ต้องดูให้ดีเลยในห้องสอบเนี่ยอ่านไวๆเร็วๆเนี่ยจะต้องรอสเรื่องการมอบอำนาจไปแน่นอนนะคะซึ่งในเรื่องการมอบอำนาจเนี่ยปีนี้ผู้ช่วยผู้พิพากษาสนามเล็กเขาก็ถามในเรื่องนี้แหละไปมอบอำนาจ ให้ดำเนินคดีแทนนะคะแล้วก็สามารถแต่งตั้งทนายได้ด้วยแล้วผู้รับมอบอำนาจก็เลยแต่งตั้งตัวเองอ่ะเป็นทนายความ ในคดีเขาถามว่าเอ๊ะเรื่องเนี้ยชอบไม่ชอบเนาะโอเคไหมการที่ตัวเองอ่ะแต่งตั้งตัวเองเป็นทนายความก็ในเมื่อ ใบมอบอำนาจเขาระบุเอาไว้นะคะ การที่ตัวแทนเนี่ยไปกระทำการ ในขอบอำนาจที่ตัวการเขามอบไว้อ่ะมันย่อมกระทำได้เนาะโอเควันนี้ข้อเดียวก่อนนะคะ